เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดชุดเคลื่อนที่สำหรับทำบัตรประจำตัวประชาชนให้ผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมเวลา 15 นาฬิกานายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามมอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีพนาดรบัวหลวงผู้อำนวยการกองทะเบียนราษฎรและบัตรประจำตัวประชาชนเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานร่วมกับศูนย์บริหารการทะเบียนภาค 4 จังหวัดมหาสารคามนำโดยนายชัยรักษ์สุทธิพันธ์หัวหน้าศูนย์บริหารการทะเบียนภาค 4 จังหวัดมหาสารคามได้ออกให้บริการทำบัตรประจำตัวประชาชนนอกสถานที่ตามโครงการทำบัตรประจำตัวประชาชนให้กับผู้ป่วยติดเตียงคนชราและผู้พิการจนไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้รวมจำนวน 2 รายโดยสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองมหาสารคามได้รับแจ้งทำบัตรประจำตัวประชาชนสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองมหาสารคามจึงประสานศูนย์บริหารการจัดทะเบียนภาค 4 สาขาจังหวัดมหาสารคามจัดชุดเคลื่อนที่สำหรับทำบัตรประจำตัวประชาชนเป็นกรณีพิเศษให้กับบุคคลดังกล่าวจำนวน 2 รายประกอบด้วย 1. นางลัดดาบุญนาคอยู่บ้านเลขที่ 90 ซอยนครสวรรค์ 32 ถนนนครสวรรค์ ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ไม่สามารถเดินทางมาขอรับการบริการทำบัตรประจำตัวประชาชนได้ เนื่องจากป่วยติดเตียง กล้ามเนื้อขาอ่อนแรง 2. นางเล็กปิยพานีพงศ์อยู่บ้านเลขที่ 146 ถนนผังเมืองบัญชา ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม บุคคลดังกล่าวไม่สามารถเดินทางมาขอรับบริการทำบัตรประจำตัวประชาชนได้เนื่องจากชรา ปวดขา และเคลื่อนย้ายที่ไม่สะดวก ประกอบกับเข้าเงื่อนไขกรณีคนชราไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ซึ่งจากการออกให้บริการเพื่ออำนวยความสะดวกในการทำบัตรประจำตัวประชาชนครั้งนี้ สร้างความประทับใจให้แก่ญาติและผู้ป่วยเป็นอย่างมาก ทั้งนี้เป็นการบริการทำบัตรประจำตัวประชาชนนอกสถานที่ กรณีผู้ป่วยติดเตียง คนชราและผู้พิการไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ พี่น้องประชาชนสามารถติดต่อได้ที่สำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองมหาสารคาม หรือกองทะเบียนราษฎรและบัตรประจำตัวประชาชน เบอร์โทรศัพท์ 043-725-573-8 ต่อ 158 ในวันและเวลาราชการ
สวัสดีครับวันนี้ผมมีโอกาสได้รับการ บริการจากทางเทศบาล มาทำบัตรประชาชนให้กับ คุณแม่นะครับซึ่งมัน สูญหายนะครับ ตั้งแต่อยู่มาก็ยังไม่เคยคิดว่า มีบริการ แบบนี้ใน ระบบของ กรมการปกครองหรือเทศบาล นับว่าเป็นสิ่งที่ดี สำหรับประชาชนนะครับ ที่เกิดภาวะที่เป็นติดเตียงในลักษณะรูปแบบนี้ ไม่เคยคิดว่ามันจะมีบริการแบบนี้ขึ้น นะครับ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทางเทศบาลและกรมการปกครองที่ ยกทีมมาในวันนี้ ช่วย ในการที่ทำบัตรประชาชน แล้วก็สำเร็จเรียบร้อยด้วยดี ต้องยังไงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ทางเทศบาลไว้ณโอกาสนี้ขอบคุณครับ